อู้มืดอ่ะตัวนี้
แจ้งอยู่ได้ล่ะ
แย่งว่าหญิง
แจ้งอยู่
อยู่นี่แต่ว่าบางเทื่อหมุนเด้แม่น
ยังคนหลายแต่ยัง
ขายผลไม้บ่มีคนไหนพวกแม่แน่แม่ฝนแม่ แม่แม่เสพรแม่ แม่บอกหลายคน โอ้มีคนไหล จะไม่ว่าเป็นคนมาเปิดเทศกาลเนาะ
บ่ค่อยแจ้งปานใดได้หญิงมั่วๆอยู่ได้หญิง บ่มันเป็นในกล่องเฮานี่ล่ะ
ก็มันหนีนะ
บ่มันมันมัน
เมื่อไหร่ทำเนาะ
บ่มันเป็นมืดๆนำเอาบ่ทันค่ำเด้อล่ะหญิง กำลังห้าโมงหนึ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกคนนะคะวันนี้เจอกันนะคะ วันนี้มาเจอกันกับช่องพังทองชุมหรือพังแม่แก้วนะคะแม่แม่ โอ้ยมือถือคือได้เลยเน็ตบ่ได้ดอกนี่เมืองแล้วอาการนี่ <laughs> เน็ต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 นี่ เน็ตคือบ่ดีเถอะเนาะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเด้อนะ คะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ค่ะนะคะ
น้ำหนัก
โอ้ยเน็ตแม่เดี๋ยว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 หา หาใหม่ก่อน
อันนี้สามสิบแปดนาที พอไม่ทำแต่ตัวอ่อนนั่นทะเลติดทุกคนกับสูงก็กันได้แล้ว มันเลี้ยวหันมาเหมือนดี
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อค่ะแม่ เน็ตไม่ได้เลยนะคะวันนี้เอ้ย โทรศัพท์โทรศัพท์เป็นยังไงเนาะวันนี้เนาะ เน็ตไม่ได้เลยแม่เน็ตไม่ได้เลย
แต่เครื่องเก่าไหล